เลี้ยงไก่ไข่เพื่อเก็บไข่ไว้กินเองนะครับจะต้องรู้4เรื่องนี้เลยนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องสายพันธุ์ไก่ที่จะเอาไว้เลี้ยงเพื่อเอาไข่นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเลือกสายพันธุ์ที่มันทนหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบ กินเองนะครับ ก็คือโรดไอแลนด์ไทยนะครับ แล้วก็บาพีมัดล็อกนะครับ หรือว่าไทยบาสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่สามารถเลี้ยงแบบปล่อยอิสระเลี้ยงไว้ดูเล่นเลี้ยงไว้กินไข่เองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยไก่พวกนี้เป็นสายพันธุ์แท้มันสามารถผสมกันเอง แล้วก็ออกลูกให้ลูกไก่ที่เป็นแม่ไก่ไข่ให้เราได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนข้อที่ 2 ที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับโรงเรือนเลี้ยงไก่เนี่ยขนาดโรงเรือนนะครับตามจำนวนไก่เลยนะครับ กว้าง 1 ตารางเมตรเนี่ยเลี้ยงไก่ได้ประมาณ 4 ตัวนะครับสำหรับแบบนี้เราก็ต้องมีพื้นที่ให้ไก่คุ้ยเขี่ยดินนะครับ แล้วก็คลุกดินนะครับ แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาตินะครับ ไก่จะอารมณ์ดีและให้ไข่ที่ มากให้ไก่ที่ดีนะครับ แล้วก็ตัวไก่เองก็สุขภาพดีด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ 3 ก็เรื่องของอาหารสำหรับเลี้ยงไก่นะครับ หลายคนดูในคลิปวิดีโอมาเยอะแยะมากมายนะครับ มีสูตรอาหารนู่นนี่นั่นนะครับ แต่พ่อเลี้ยงบอกมีง่าย ๆ ก็คือซื้ออาหารสำเร็จสำหรับไก่ไข่ได้เลยนะครับ และให้กินเป็นอาหารหลัก ส่วนเราอยากจะเติมพืชผักเลยเนี่ยก็ค่อยเติมไปก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องที่4นะครับก็คือเรื่องของการให้ไข่ครับ หลายคนสงสัยว่ามันให้ไข่ไปตลอดปีตลอดชาติเลยหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะครับ ไก่เนี่ยจะให้ไข่อยู่ประมาณปีแรกนะครับ หลังจากปีแรกหรือ 15 เดือนแรกที่เริ่มให้ไข่นะฮะมันจะไข่ลดลงไข่น้อยลงนะครับ หรือตีได้ง่ายว่าจากอายุไก่เนี่ย1สัปดาห์เท่ากับคนอายุ 1 ปีนะครับ 80 สัปดาห์นะครับ หรือว่าปีกว่าๆเนี่ยไก่ก็อายุประมาณคน 80 ปีนะครับ ก็จะไข่บ้างไม่ไข่บ้างหรือค่อยไข่ลดลงนะครับ แต่ว่าอยู่ได้ถึง 4 ปีนะฮะถ้ามากกว่านั้นก็แล้วแต่สุขภาพไก่นะครับ และนี่ก็คือ 4 เรื่องนะครับ ถ้าจะเลี้ยงไก่ไข่ไว้เก็บไข่กินเองนะครับ ก็จะต้องรู้นะครับ จะได้ไม่ต้องสงสัยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ